นะครับแล้วก็ <laughs> อาทิตย์ที่ผ่านมานี่โอ้โหวิ่งวุ่นกับโรงพยาบาลทุกวันเลยนะครับพอดีเป็นดิวที่คุณแม่ต้องพบคุณหมอหลายๆหมอเลยนะครับแล้วก็วิ่งพาคุณแม่ไปที่คลินิกด้วยนะครับก็ยุ่งค่อนข้างยุ่งตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เหนื่อยเลยนะครับเพราะพอมาดูอายุแล้วใกล้ๆเลข50แล้วนะครับกับการต้องตื่นเช้าด้วยต้องรอคิวต้องอะไรต่างๆก็ทำให้เรารู้สึกไม่แข็งแรงเพราะปกติก็ไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วขึ้นมาอาการก็ไม่ค่อยจะดีนะครับแล้วก็มาเจอ คุณแม่ไม่สบายหนักด้วยนะฮะแล้วก็ต้องมาพบคุณหมอด้วยนะฮะแล้วก็มีคิวที่ต้องพบนะฮะแล้วก็มีใช้ระบบของทาง โรงพยาบาลใช้สิทธิ์บัตรทองผมก็เพิ่งทราบนะครับเพราะว่าผมก็นั่งลองนั่งสังเกตดูนะครับเพราะว่าบางเวลาที่เรารอรับยาอาจจะคุณแม่อาจจะอายุเกิน70แล้วขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่า เราใช้อย่างเช่น บัตรทองใช่ไหมครับ ถ้ายังไม่ถึง60เนี่ยสมมุติเราชำระถ้าเกิดไม่มี ค่าใช้จ่ายที่เกินหรือว่ายานอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะยังต้องเสีย30บาทผมก็เพิ่งทราบนะครับพอดีมีพี่แม่บ้านท่านหนึ่งท่านก็เล่าให้ฟังที่เป็นแหล่งข่าวท่านก็บอกว่าท่านก็เพิ่งเจอ ท่านก็ต้องทีแรกผมนึกว่าใช้10บาททองไม่ต้องเสีย30บาทแล้วแต่ท่านบอกก็ยังต้องเสียอยู่นะเวลาไป รับยาใช่ไหมครับเพราะว่าท่านอายุไม่ถึง60ใช่ไหมครับท่านก็บอกว่าท่านก็จะเรียกให้เราไปชำระเงินก่อน30บาทใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยมารับยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ได้เจอประสบการณ์ปัญหาต่างๆที่เราก็ยืนบางทีต่อคิวเพื่อใช้สิทธิ์นะครับเราก็ต้องเตรียม ใบส่งตัวสำเนาบัตรประชาชนสำเนา ใบส่งตัวใช่ไหมครับและสำเนาเช็คสิทธิ์ด้วยนะครับแล้วก็ต้องมีบัตรประชาชนตัวจริงนะครับที่มีID card smart card เนี่ยนะครับที่ chip card เนี่ยนะครับแล้วเราก็ต้องมี ใบส่งตัวตัวจริงด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ใบนัดหมอใบนำทางอะไรต่างๆเพื่อไปเข้าระบบนะครับเพื่อเข้าระบบเหมือนกับเวชระเบียนเข้าระบบเพื่อเอาใบคาร์บอนเล็กๆมานะครับจะมีคิวบอกมีอะไรต่างๆใช่ไหมครับก็จะเห็นหลากหลายท่านพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านหรือแหล่งข่าวหลายๆท่านที่ประสบพบเจออย่างเช่นบางทีก็อาจจะ miscommunication การสื่อสารที่ผิดพลาดกันได้อย่างเช่น คราวก่อนอย่างที่เห็นท่านก็คุยกันแล้วท่านก็หันมามองผมเหมือนกันนะฮะแล้วก็เหมือนกับ ท่านก็เล่ากับคุยกับญาติท่านนะฮะบอกว่าคราวที่แล้วมาก็บอกว่าต้องใช้ท่านก็ได้ข่าวมาว่าใช้สำเนาบัตรท่านก็เลยเอาสำเนามาไม่ได้เอาบัตรประชาชนตัวจริงมาก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมคราวนี้ท่านก็บอกว่าต้องใช้ เขาท่านก็ได้รับการอธิบายของสัปดาห์ก่อนนู้นหรือว่าช่วงก่อนหน้านู้นว่าต้องใช้บัตรตัวจริงคราวนี้ท่านเลยเอามาบัตรประชาชนตัวจริงแต่ไม่ได้ถ่ายสำเนามาก็ต้องวิ่งออกไปหาเครื่องถ่ายสำเนาบัตรประชาชนมีบางท่านก็ไม่มีหนังสือส่งตัวมาหนังสือใบส่งตัวก็ ก็ต้องลองหาวิธีดูว่าจะทำยังไงเพื่อต้องขอใบส่งตัวนะฮะก็คือเท่าที่ได้เรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบว่าการใช้ใบส่งตัวยังเป็นเรื่องที่สำคัญอยู่ในขณะนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนสำเนาใบส่งตัวใบส่งตัวตัวจริงบัตรประชาชนตัวจริงใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วอย่างสมาร์ทการ์ดเนี่ยหรือว่าบัตร ID card เราเนี่ยนะฮะพอเราคีย์เข้าไปลิงก์กับระบบสปสช.ผมว่าจะเห็นรายละเอียดมากมายเลยนะฮะแต่พอในเงื่อนไขของการเข้าใช้บริการจริงๆยังต้องใช้อยู่นะครับซึ่งถ้าเป็นไปได้ที่ผมได้มีโอกาสได้เรียนกับแหล่งข่าวหลายๆท่านนะครับหรือว่าจากประสบการณ์ใช่ไหมครับที่แหล่งข่าวหลายๆท่านให้ข้อมูลมาก็บอกว่าอยากจะขอให้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่หรือทางสปสช.ในอนาคตพอจะยกเลิกได้ไหมใบส่งตัวใช่ไหมครับเพราะว่าเหมือนกับสร้าง เหตุการณ์ให้เราต้องวิ่งเพิ่มขึ้นนะฮะอย่างเช่นต้องวิ่งไปขอใบส่งตัว ต้องวิ่ง เพื่อนำใบส่งตัวมาที่โรงพยาบาลที่คุณหมอที่โรงพยาบาลนัดใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าเราได้ตามข่าวใช่ไหมครับตอนนี้ก็สามารถที่เข้าเหมือนกับ ปฐมภูมิได้ที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าโรงพยาบาลที่เราต้องรักษาที่ส่งต่อเนี่ยเรายังต้องขอใบส่งตัวอยู่ใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาเหมือนกันแล้วก็บางสถานที่ก็ให้ใบส่งตัวแค่ ครั้งละวันใช่ไหมครับบางสถานที่ก็อาจจะให้เยอะหน่อยอย่างเช่นสถานีอนามัยหรืออะไรต่างๆแต่ว่าสถานีอนามัยบางที่ที่ผมได้รับข้อมูลมาจากแหล่งข่าวท่านหนึ่งท่านก็บอกว่าอย่างที่ได้เรียนให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบในรายการเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านู้นนะฮะว่าตอนนี้ก็มีเปลี่ยนแผนอีกแล้วใช่ไหมครับว่าอย่างเช่นว่าเรา นัดประมาณ กลางเดือน ธันวาใช่ไหมครับปกติแล้ว ทุกรอบเดือนก็จะตัดประมาณวันที่30กันยายนใช่ไหมครับก็ก่อนหมด30กันยายน1สัปดาห์เนี่ยเราสามารถไปขอใบส่งตัวได้ที่ทางสถานีอนามัยหรือสถานสาธารณสุขได้ใช่ไหมครับแล้วก็เราก็พยายามทำอย่างนี้มาแล้วก็ช่วยเราบางทีท่านก็คุณหมอที่คลินิกที่ทางสถานีอนามัยก็อาจจะให้เรา9เดือนบ้าง3เดือนบ้างแล้วแต่ว่าเราไปช่วงไหนใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ ทางสถานีอนามัยบางแห่งก็บอกว่ามีการเปลี่ยนกฎพอมีการเปลี่ยนกฎอย่างเช่นว่าเราไปเดือน ปลายเดือนพฤศจิกาเพราะเราคุณหมอนัด ธันวาใช่ไหมครับทางสถานีอนามัยก็บอกว่าตอนนี้เปลี่ยนกฎแล้วคุณต้องมาในเดือนนั้นอย่างเช่น คุณมีนัดที่โรงพยาบาลธันวาคุณก็ต้องมาขอใบส่งตัวธันวา ก็กลายเป็นว่าต้องเสียค่ารถค่า ไม่ได้ทำงานในช่วงครึ่งวันเช้าไปต้องลางานไปขอใบส่งตัวใช่ไหมครับเพื่อไปรักษาสิทธิ์บัตรทองใช่ไหมครับเสียค่ารถค่าใช้จ่ายค่าเสียเวลาค่าอะไรต่างๆเต็มไปหมดพอไปถึงก็ต้องกลับมือเปล่าพอกลับมือเปล่าเสร็จก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าเดี๋ยวเดือนหน้าไปแล้วคุณหมอจะเปลี่ยนแผนอีกไหมจากที่ให้สมมุติอาจจะให้ถึง30กันยาปี66อาจจะให้เหลือแค่ครั้งละวันอีกไหม และพอคุณหมอที่โรงพยาบาลนัดก็ค่อยมาขออีกมันก็เหมือนกับสร้างเหมือนกับเราต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น โดยที่มาขอใบส่งตัวใช่ไหมครับซึ่ง ผมก็เข้าใจนะครับเพราะว่าเพื่อนๆหลายๆท่านก็บอกว่าบางทีเราไปโรงพยาบาลก็คนเยอะใช่ไหมครับทางหน่วยงานทางผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็เลย อาจจะออกมาในการช่วยอย่างเช่นมาปฐมภูมิก่อนเพื่อจะได้ลดทอนท่านผู้ป่วยที่เดินทางมาที่โรงพยาบาลโดยตรงใช่ไหมครับก็เหมือนกับแบ่งเบาภาระทางโรงพยาบาลได้ด้วยแล้วก็สามารถที่จะมารับการรักษาที่ทางปฐมภูมิได้ด้วยก็อาจจะใช้เวลาน้อยกว่าหรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับแต่ว่าบางเคสของท่านผู้หลักผู้ใหญ่หรือท่านผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องรับการรักษาที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับผมเห็นหลายๆท่านนะฮะที่มาเล่าให้ฟังก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอปัญหาที่ต้องมามีคอนฟ lict หรือทะเลาะกันหรือว่าไม่เข้าใจ misunderstand กันที่ทางคลินิกปฐมภูมิก็เยอะเนื่องจากว่าท่านต้องรับการรักษาอย่างเช่นคุณหมอบางทีโรคนี้เกี่ยวพันกับหลายๆโรคใช่ไหมครับคุณหมอหลายๆท่านนัดบางทีนัดอาทิตย์นี้นัดวันนี้อีกอาทิตย์หนึ่งนัดวันนี้อีกอาทิตย์หนึ่งนัดวันนี้เราในฐานะที่เป็นญาติท่านผู้ป่วยหรือท่านผู้ป่วยถ้าไม่สามารถที่จะเดินทางไปที่คลินิกได้เราก็ต้องเป็นตัวแทนมอบอำนาจไปทำใช่ไหมครับแทนที่เราต้องพา ท่านผู้ป่วยไปรับการรักษาตามวันที่คุณหมอนัดอยู่แล้วเสร็จแล้วเราต้องมาทำเรื่องขอใบส่งตัวอีกในแต่ละเคสนะครับก็เลย ท่านก็เลยบอกว่าพอจะมีการลดทอน ขั้นตอนตรงนี้อย่างเช่นสมัยก่อนถ้าจำได้ผมเคยเห็นเพื่อนๆหลายๆท่านก่อนหน้านู้นเคยบอกผมนะฮะในช่วงที่30 บาทรักษาทุกโรคสมัยก่อนไม่มีความจำเป็นต้องใช้ใบส่งตัวนะครับเพราะ อย่างบางท่านรักษาที่โรงพยาบาลในหน่วยงานของกทมก็เข้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลในหน่วยงานกทมได้เลยใช่ไหมครับแต่พอยุคหลังๆนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งอย่างแหล่งข่าวท่านที่เคยใช้บริการประจำท่านก็บอกว่าแรกๆท่านก็ไม่ต้องใช้ใบส่งตัวแต่ตอนหลังทางหน่วยงานก็บอกว่าเอ้ยคุณต้องกลับมาใช้ใบส่งตัวให้มาเช็คดูว่าคุณอยู่ที่ปฐมภูมิหรือสถานีรักษาประจำอยู่ที่ไหนให้กลับมาขอใบส่งตัวก็มีการเปลี่ยนแปลงโดยที่ท่านผู้ป่วยก็ไม่ทราบก็เดินไปที่โรงพยาบาลเหมือนเดิมปกติก็ต้องมาใช้ขั้นตอนการขอใบส่งตัวใช่ไหมครับแล้วก็เห็นเพื่อนๆหลายๆท่านกัลยาณมิตรหลายๆท่านแหล่งข่าวหลายๆท่านก็จะมีปัญหาที่บางที เราอยากจะขอให้นานหน่อยได้ไหมขอให้เพิ่มหน่อยได้ไหมบางทีอย่างเราพบคุณหมออาทิตย์นี้คุณหมอนัดอาทิตย์หน้าใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราขอใบส่งตัวยาวๆเลยได้ไหมฮะเราก็จะได้เดินทางไปพบคุณหมอเลยแล้วไปแต่ละครั้งนะฮะ ทางคลินิกบางที่ก็อาจจะต้องเราต้องถ่ายทั้งใบส่งตัวที่ท่านให้มาแล้วถ่ายสำเนาใช่ไหมครับแล้วก็เอาใบส่งตัวเมาะยื่นไปแล้วก็เอาสำเนาให้คุณหมอเซ็นแล้วก็นำสำเนาใบส่งตัวนั้นกลับมาที่คลินิกแล้วก็ขอครั้งต่อไปอีกใช่ไหมครับมันก็จะทำให้เพิ่มงานให้กับทางท่านผู้ป่วยท่านญาติผู้ป่วยนะครับอย่างน้อยๆค่ารถค่าเดินทางก็เสียค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้าง สูงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นอีกหลากหลายประสบการณ์ที่ได้พบเจอนะครับแล้วก็เรื่องที่เป็นปัญหาใหญ่ที่ได้เห็นมากับตาหลายๆครั้งก็คือเรื่องเอกสารใช่ไหมครับเพราะว่าบางท่านก็อาจจะไม่ได้เตรียมสำเนามาบางท่านก็ใช้แต่สำเนาไม่ได้เอาตัวจริงมาก็จะมีปัญหาก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิจของทางท่าน เจ้าหน้าที่ว่าจะพออารุ่มอร่วยในเคสไหนได้บ้างไหมอะไรนะฮะไม่งั้นก็ต้องหนึ่งก็ต้องชำระค่าใช้จ่ายเองสองก็ ต้องพาท่านผู้ป่วยกลับบ้านก่อนแล้วก็ค่อยวิ่งไปที่คลินิกเพื่อไปขอใบส่งตัวแล้วก็ค่อยกลับมาที่โรงพยาบาลซึ่งมันก็อาจจะเลยนัดกับทางคุณหมอแล้วก็ต้องมาอย่างเคสว่านอกเหนือจากการนัดหมายใช่ไหมฮะมันก็จะเป็นการเพิ่มภาระเพิ่มอะไรต่างๆเข้ามาอีกพอสมควรมันก็ ประเดประดังเข้ามาในหลากหลายประสบการณ์ที่เราได้รับทราบมาจาก ท่านแหล่งข่าวที่มาพบคุณหมอด้วยที่พาญาติผู้ป่วยมาพบคุณหมอด้วยแล้วเราก็บางทีเราก็ยืนต่อคิวเราก็ได้เห็นนะครับว่า เคสแต่ละเคสเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีเราก็ได้นั่งคุยกับท่านญาติท่านผู้ป่วยนะครับว่าเคสแต่ละเคสเป็นยังไงบ้างบางครั้งท่านญาติผู้ป่วยต้องรักษาแบบต่อเนื่องนะฮะบางทีคุณหมอนัดมาตรงนี้เสร็จแล้วอาทิตย์หน้าขอมาดูใหม่ได้ไหมมาดูแผลได้ไหมมาดูนู่นมาดูนี่ได้ไหมใช่ไหมครับแล้วก็ อย่างเช่นที่ทางหน่วยงานของ สถานีอนามัยที่มีการเปลี่ยนแผนใช่ไหมครับเราตีเป็นตัวเลขถ้าสมมุติว่าประชาชน ที่อยู่ที่สังกัดนี้ประมาณ500ท่านแล้วเคยไปขอได้เหมือนปกติแล้วก็มีการเปลี่ยนแผนมา500ท่านนี้ก็จะต้องกลับบ้านก่อนแล้วก็ค่อยกลับไปขอใหม่ซึ่งพอไปขอใหม่ก็ยังไม่ทราบว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นอะไรที่เป็นประสบการณ์ต่างๆก็เลย ท่านก็บอกว่าพอจะมีวิธีไหนได้ไหมผมก็บอกว่ามันก็ต้องทำตามขั้นตอนทางหน่วยงานที่ท่านเตรียมไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเราพอมีโอกาสก็อยากจะฝากถึงท่านผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ไหมครับว่าเราลองลดทอนเงื่อนไขเอกสารต่างๆลงมาเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกแต่อย่างน้อยๆบัตรประชาชนเนี่ยจำเป็นใช่ไหมฮะเพราะเราต้องใช้บัตรประชาชนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ง่ายนะครับบางโรงพยาบาลรัฐใช่ไหมครับเขาก็จะมีแบบเหมือนกับ QR code ใช่ไหมครับเราก็สามารถสแกน QR code ใช่ไหมฮะที่มือถือเสร็จแล้วเราก็ต้องปาดหน้านั้นเก็บไว้เพื่อไปเวลาไป เวชระเบียนนะฮะแล้วเราก็ต้องให้เขาดูด้วยให้เจ้าหน้าที่ดูด้วยว่าเรามาใช้สิทธิ์ของทางสปสช.สิทธิ์บัตรทองใช่ไหมครับแต่ว่าก็มีบางอย่างที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนอกเหนือจากสิทธิ์นะก็มีนะฮะเพราะว่าบางท่านที่ถ้าแหล่งข่าวหลายๆท่านที่ผมรู้จักบางท่านก็บอกว่าอย่างเคสที่พาท่านผู้ป่วยไปรักษาบางทีก็จะมีนอกเหนือจากที่ได้สิทธิ์นะฮะก็ต้องหาเงินมาแต่บางโรงพยาบาลท่านก็ให้ความเมตตากรุณาบางทีแต่ก่อนอาจจะต้องใช้เป็นเงินสดใช่ไหมครับตอนหลังก็สามารถที่จะรับบัตรเครดิตด้วยนะฮะอาจจะมีการชาร์จค่าธรรมเนียมก็ช่วยเราได้อีกแรงหนึ่งนะครับในการ ลดทอนค่าใช้จ่ายของเราได้ด้วยนะครับก็ต้องกราบขอบคุณมากนะครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมปาวุฒินะครับธีรพงศ์นะครับ รวมทั้งมิสเตอร์เฮาจากอาจารย์ด้วยนะครับและทีมข่าวมืออาชีพนะครับ ออกอากาศสดนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ทางมิติข่าว 90.5 ครับสมาร์ทเรดิโอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
นะครับต้องกราบขอบคุณท่านแฟนรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาอีกท่านหนึ่งนะครับที่ท่านช่วยให้ความเมตตากรุณาช่วยแนะนำมานะครับท่านบอกว่าถ้าไม่มีใบส่งตัวแบบปัจจุบันทุกคนก็ตามใจชอบเพราะว่าบางคนอาจจะไกลจากโรงพยาบาลก็ต้องใช้สถานีอนามัยหรือใกล้บ้านหรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับถ้าหนักก็ส่งต่อที่โรงพยาบาลใช้สิทธิ์ที่เราเลือกได้ใช่ไหมครับไม่งั้นก็ต้องไปโรงพยาบาล เลยทั้งที่มันเป็นแค่อาจจะเป็นแค่ไข้หวัดหรือ โรงพยาบาลไกลหรืออะไรฮะแล้วก็หน่วยงานปฐมภูมิมักจะอยู่ในเขตใกล้บ้านของผู้ใช้สิทธิ์นะครับที่คือรักษาอย่างเช่นไข้หวัดหรืออาการผู้ป่วยพื้นฐานสามัญทั่วไปอะไรเงี้ยนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลหรือว่าที่อยู่อาจจะไกลจากบ้านหรือว่าคนไข้บางท่านแค่ไปตรวจร่างกายตามแพทย์นัดแล้วก็รับยาประจำก็ไปที่ หน่วยงานปฐมภูมิที่ใกล้บ้านก็จบเลยอะไรอย่างนี้นะครับไม่ต้อง ส่งหากไม่มีอาการรุนแรงก็ต้องกราบขอบคุณมากนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมได้เคยเรียนให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบในรายการนะครับผมว่าขอให้เป็นทางเลือกใช่ไหมครับเพราะตอนนี้ปฐมภูมิเราสามารถเข้าที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าการส่งตัวเนี่ยที่สำหรับคนไข้ที่ต้องรักษาประจำเนี่ยก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ใบส่งตัวแต่ว่าเราพอจะลดทอนตรงนี้ได้ไหมให้ท่านประชาชนเป็นผู้เลือกได้ไหมว่าอย่างเคสอย่างนี้เรารู้ว่าถ้าเราอาจจะไปที่ใกล้ๆบ้านใช่ไหมครับแต่เคสที่คุณหมอต้องนัดอยู่แล้วที่โรงพยาบาลเราก็ไปที่โรงพยาบาลได้เลยไหมฮะเพื่อลดการ ส่งตัวหรือเอกสารหรืออะไรต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆใช่ไหมครับซึ่งมันก็มีหลากหลายมุมมองที่แต่ละท่านอาจจะประสบพบเจอมานะครับผมก็มาสะท้อนให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบอีก แรงหนึ่งนะครับเพราะผมก็ได้เจอประสบการณ์ต่างๆมาได้คุยกับแหล่งข่าวหลายๆท่านมาใช่ไหมครับก็จะมีหลากหลายมุมมองที่ให้ความคิดเห็นที่แตกต่างกันใช่ไหมครับต้องกราบขอบคุณทุกความคิดเห็นนะครับแต่ว่า อย่างเคสที่ได้มีโอกาสได้เรียนในรายการหลายครั้งว่าขอให้เราเป็นทางเลือกใช่ไหมครับว่าถ้าเคสนี้เราไปปฐมภูมิใกล้บ้านถ้าเคสไหนที่คุณหมอนัดหรือว่ามีเคสที่อย่างเช่นขาหัก ใช่ไหมครับเราก็ต้องวิ่งไปปฐมภูมิเพื่อขอใบส่งตัวเราไปโรงพยาบาลเลยได้ไหมหรือแขนหักใช่ไหมครับก็มีเคสหลายๆเคสที่ทางแหล่งข่าวของผมเนี่ยฮะเดินกระเพกกระเพกต้องไปปฐมภูมิก่อนเสร็จแล้วค่อยให้คุณหมอที่ปฐมภูมิวินิจฉัยเสร็จแล้วก็ค่อยออกใบส่งตัวแทนที่เราจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลได้เลยหรือว่าบางเคสที่เคสหนักเลยใช่ไหมครับเราก็ต้องวิ่งกลับมาที่ปฐมภูมิก่อนไหมหรือว่าบางเคสอยู่ในเคส48ชั่วโมงได้ไหมหรือว่า UCEP กี่ชั่วโมงใช่ไหมครับเราก็มีหลากหลายใช่ไหมครับเราก็มันก็มีหลายอย่างแล้วก็ต้องกราบขอบคุณนะครับเพราะบางรายการก็อาจจะเป็นยานอกก็มีเราก็ต้องชำระส่วนเกินใช่ไหมครับก็ต้องกราบขอบคุณที่ช่วยให้ข้อมูลมานะครับต้องกราบขอบคุณเป็นที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเราก็เห็นจากหลายๆท่านที่เจอนะครับแล้วก็เรื่องเอกสารเนี่ยผมบางทีผมไปยื่นเรื่องผมก็จะเห็นนะฮะบางท่านก็ต้องวิ่งออกไปนะฮะก็ต้องอยู่ที่ความเมตตากรุณาจากท่าน ท่านเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับอย่างที่ท่านแหล่งข่าวท่านช่วยเล่าให้ฟังหรือว่า อย่างเช่นที่ท่านผู้ฟังนะครับเพราะว่าบางเคสที่ผมเห็นมาบางทีก็ต้องวิ่งลงมาหาเพราะทางท่านเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าต้องไปถ่ายเอกสารมานะอะไรเงี้ยบางท่านก็อาจจะช่วยถ่ายให้ในครั้งนี้ใช่ไหมครับหรือว่าเป็นเคสแรกๆที่เพิ่งมาและครั้งต่อไปก็ต้องเตรียมอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะก็อยู่ที่ดุลพินิจของทางท่านเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับแล้วอย่างเคสฉุกเฉินยังไงก็ลองโทรที่ขอเบอร์ด่วนๆ1669หรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับบางทีเราเจอเหตุการณ์วิกฤตใช่ไหมครับเราทำอะไรไม่ถูกใช่ไหมครับแต่ว่าพอเข้าที่โรงพยาบาลที่เคยมีประสบการณ์เขาก็จะถามเลยว่าเคสนี้เข้าUCEP ได้ไหมถ้าเข้าไม่ได้ก็จะต้องส่งต่อแล้วก็ถามว่าสิทธิ์บัตรทองคุณอยู่ที่ไหนสิทธิ์คุณอยู่ที่ไหนถ้าจะใช้ที่นี่คุณต้องชำระเงินเองแต่ถ้าจะใช้เพราะมันจะอยู่ในเคสอย่างเช่นถ้าต้องหายใจแบบหายใจต้องใช้เครื่องหายใจแบบรุนที่อย่าง อีกแบบหนึ่งก็ต้องใช้แบบหนึ่งถ้าต้องใช้แบบธรรมดาก็ไม่อยู่ในเคสด่วน 48 ชั่วโมงหรือ 72 ชั่วโมงเนี่ยนะฮะเราก็อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเองก็หลากหลายมุมมองประสบการณ์นะครับก็อยู่ที่ ความเมตตากรุณากับทางท่านเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเราก็เข้าใจนะครับเพราะว่ามีประชาชนท่านผู้ป่วยเดินทางมาใช้บริการเยอะนะครับถ้าถ่ายสมมติว่าทุกท่านลืมสำเนาบัตรหรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับแต่ว่าที่ผมบอกว่าบัตรประชาชนตอนนี้มันเป็นสมาร์ทการ์ดแล้วใช่ไหมครับมันมีข้อมูลทุกอย่างแล้วเราเสียบบัตรเข้าไปเราอ่านข้อมูลได้หมดเลยบางครั้งเราอาจจะช่วยลดทอนการใช้เอกสารใช่ไหมครับอย่างเช่นหน่วยงานรัฐบางหน่วยงานเดี๋ยวนี้ลดการใช้เอกสารใช่ไหมครับแล้วก็ใช้เราเตรียมแค่บัตรสมาร์ทการ์ด ID เรา ID card ใบเดียวก็สามารถที่จะใช้อะไรได้แล้วใช่ไหมครับก็เหมือนกับลดทอน การใช้เอกสารลงมานะฮะ